หนึ่ง มกราคม หกสิบห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรายเก่าต้องรู้ เงินเข้าบัตรแล้วได้เท่าไหร่เช็คเลย สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชม กราบสวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้วันดีปีใหม่เป็นวันแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือนั่นเองนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จร่ำรวยปังๆเฮงๆตลอดปีนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันนะคะทุกคน วันนี้ทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าวันนี้มีเงินเข้าบัตรหรือไม่นะคะ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวเราไปเช็ครายละเอียดพร้อมๆกันก่อนรับฟังก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ใกล้เข้ามาแล้วปีใหม่แล้วนะคะ ต้นปีนี้นะคะทางรัฐบาลประกาศแล้วว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี หกสิบห้า แน่นอนค่ะ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากทางรัฐบาลประกาศแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะ คนจนทั่วประเทศนั่นเอง ประมาณ สิบห้า ล้านคนนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ของขวัญปีใหม่ในส่วนตรงนี้นั่นก็คือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าพวกท่านนะคะหมดสิทธิ์หรือยังโดนตัดสิทธิ์ไปหรือยังในปีใหม่นี้นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า วันนี้วันที่หนึ่งเงินยังเข้าให้ท่านหรือไม่นะคะ เงินเข้าแล้วแน่นอนไม่ต้องกังวลไปท่านสามารถไปรูดซื้อสินค้ากันได้นะคะ ซึ่งในวันที่หนึ่งท่านก็ได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเช่นเดิมค่ะ และในส่วนคำถามว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ท่านถืออยู่นั้นจะหมดเขตเมื่อไหร่นะคะ ใช้ไม่ได้ในวันที่เท่าไหร่นะคะ แน่นอนยังไม่มีการประกาศวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ออกมา ท่านก็ยังใช้ต่อเนื่องไปได้ยาวๆเลยค่ะ จนกว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือประกาศสิทธิออกมาแล้วว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่หรือไม่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ ใครที่รอรูดซื้อสินค้ากันนะคะ ก็สามารถไปรูดซื้อสินค้ากันได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับคำถามนะคะที่โครงการเพิ่มกำลังซื้อที่ได้ก่อนหน้านี้ สอง เดือนเดือนละ ห้าร้อย บาทนั้นหมดเขตลงไปแล้วนะคะ วันหมดเขตก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลไม่ได้ต่ออายุให้ท่านไม่ได้เติมเงินในส่วนตรงนี้ให้ท่านแล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรายเก่าก็วันนี้ได้รับกันแค่คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ ชัดเจนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามความคืบหน้าสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่กันค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ